ไม่กลับไปบาร์เซโลนาแล้วเข็ดแล้วนะครับพอกันที ทางด้านของลีโอเนลเมสซี่ครับได้แจ้งเหตุผลทุกอย่างที่ทำไมถึงเมินกลับไปที่บาร์เซโลนารวมไปถึงทำไมถึงมุ่งหน้าไปที่อินเตอร์ไมอามี่มาฟังกันหน่อยนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าลีโอเนลเมสซี่ครับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยยืนยันแล้วว่าจะไปร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาของเดวิดแบ็คแฮมอย่างแน่นอนแล้วนะครับ เมสซี่ในวัย 35 ปีหมดสัญญากับเปเชนะตกเป็นข่าวฮือฮาเลยในวันพุธที่ผ่านมาว่าตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่ของเดวิดแบ็คแฮมไม่ไปกอบโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบียและไม่กลับไปที่บาร์เซโลนาอีกแล้วนะครับ ล่าสุดทางเมสซี่ครับได้มีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์นะได้ยืนยันข่าวนี้ด้วยตัวเขาเองเลยนะครับผ่านสื่ออย่างสปอร์ตรวมไปถึงมุนโดเดปอร์ติโบเขาบอกว่าผมได้ยินมาว่าบาร์เซโลนาต้องการขายผู้เล่นหรือลดค่าเหนื่อยของผู้เล่นลงมาซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมไม่อยากให้ทำแบบนั้นเลย แม้ว่าลาลิก้าจะยอมรับแผนการเงินแล้วและทุกอย่างมันดีมากสำหรับผมที่จะกลับไปแต่มันจะยังมีอย่างอื่นอีกมากมายที่จะต้องเกิดขึ้น ผมอยากกลับไปบาร์ซ่าจริงๆผมตื่นเต้นมากที่จะได้กลับไปแต่ในทางกลับกันเนี่ยหลังผ่านประสบการณ์ที่ผมเจอตอนที่ผมเดินจากมา ผมไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์นั้นอีกผมไม่อยากเอาอนาคตของตัวเองไปฝากไว้ในมือของใคร ผมจะไม่กลับไปที่บาร์เซโลนาผมจะไปร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่อย่างแน่นอนหลังจากที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเนี่ยและผมก็คิดมาเสมอว่าจะไม่กลับไปที่บาร์เซโลนาอีกแล้วมันก็ถึงเวลาที่จะต้องไปสหรัฐอเมริกาเพื่อใช้ชีวิตในโลกของฟุตบอลที่มันแตกต่างไปจากเดิม Enjoy กับชีวิตใหม่ที่มันมากขึ้นกว่าเดิมในแต่ละวันแน่นอนว่าความรับผิดชอบและความกระหายของผมในชัยชนะเนี่ยจะยังเหมือนเดิมทำในสิ่งต่างๆให้ดีอยู่เสมอสุขุมมากขึ้นแถมเมสซี่ครับยังยืนยันอีกนะครับว่าเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเขานะครับ เขาบอกว่า เงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเราไม่เคยคุยเรื่องสัญญากับบาร์เซโลนาด้วยซ้ำพวกเขาเคยส่งข้อเสนอมาให้ผมแต่ไม่เคยเป็นข้อเสนอที่เป็นลายลักษณ์อักษรและลงนามอย่างเป็นทางการ เราไม่เคยเจรจาเรื่องค่าเหนื่อยไม่เกี่ยวกับเงินไม่อย่างนั้นผมคงไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียแล้วผมจะบอกว่าผมได้รับข้อเสนอจากทีมอื่นๆในยุโรปจริงแต่ผมไม่ได้พิจารณาข้อเสนอเหล่านั้นด้วยซ้ำเพราะความคิดเดียวของผมคือบาร์เซโลนาจะเป็นทีมเดียวในยุโรปที่ผมจะย้ายไปเล่นด้วย แต่ในเมื่อดีลกับบาร์ซ่ามันล่มลงไปผมอยากจะลองอะไรใหม่ๆที่ไมอามี่ผมเองใกล้ชิดกับบาร์เซโลนามาอย่างยาวนานและผมจะใช้ชีวิตกับบาร์เซโลนาอีกครั้งหนึ่ง มันคือการตัดสินใจไปแล้วหวังว่าจะได้กลับมาช่วยสโมสรอีกสักวันเพราะที่นั่นคือสโมสรที่ผมรัก ผมอยากขอบคุณแฟนบอลบาร์เซโลนาสำหรับทุกการสนับสนุนและใช่ผมจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งอย่างแน่นอนสุดท้ายครับลีโอเนลเมสซี่ก็พูดถึงช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเปเช่นะครับที่เต็มไปด้วยอุปสรรคเขาบอกว่า ความจริงก็คือปีแรกกับเปแอสเชนั้นยากมาก อย่างที่ผมเคยพูดมาก่อนในบางครั้ง ด้วยหลายๆผลที่ต่างกันออกไป ปีที่ 2 ช่วง 6 เดือนแล้วเนี่ยผมรู้สึกดีมากๆ รู้สึกสบายใจกับสโมสรกับเมืองและครอบครัวในช่วงกลางฤดูกาลที่มีฟุตบอลโลกเนี่ยผมคิดว่าฟุตบอลโลกจะส่งผลกระทบต่อทุกทีมโดยรวมมันส่งผลกระทบต่อฤดูกาลเล็กน้อย กับการแข่งขันสำคัญที่มากเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เป็นครั้งแรก หลังจากเลโอเนลเมสซี่ครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไม่นานนะครับ ทางอินเตอร์ไมอามี่สโมสรจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับก็ออกมาประกาศคว้าตัวนักเตะอย่างเป็นทางการรวมไปถึงโรมาโน่ก็ here we go เป็นที่เรียบร้อยนะครับในรายละเอียดต่างๆครับเลโอเนลเมสซี่จะได้รับค่าเหนื่อยจากอินเตอร์ไมอามี่เนี่ย54 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือประมาณ 50 ล้านยูโรต่อปี แล้วก็เซ็นสัญญา 4 ปีนะครับซึ่งข้อเสนอนี้รวมไปถึงข้อเสนอตกลงกับสปอนเซอร์แบรนด์ดังๆนะไม่ว่าจะเป็น Adidas รวมไปถึง Apple นะครับที่จะช่วยจ่ายค่าเหนื่อยของเลโอเนลเมสซี่โอ้ถือว่าเรียบร้อยครับ here we go นะเมสซี่ไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่นะครับในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกานะครับก็ยินดีด้วยนะครับปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยครับเส้นทางของเลโอเนลเมสซี่ไปแล้วครับที่สหรัฐอเมริกานะครับไม่ได้กลับมาที่บาร์เซโลนาอย่างที่หลายคนคิดไว้นะจ๊ะ